คือเราก็พยายามทำที่รู้สึกว่ามันมีทุกช่องทางอยู่แล้วเพราะเรายืนยันตลอดว่าเราไม่ได้คู่ขัดแย้งของฝ่ายใด
ครับ อืมอ่า
เราสื่อทำหน้าที่เสนอข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับอืม
ซึ่งอาจจะไม่ถูกใจของคู่กรณีในเหตุการณ์นั้นก็ได้
อืมครับ
แต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
สื่อ ครับสื่อโดยวิชาชีพไม่ใช่นักบิดนะ
นะ
ไม่ใช่นักบิดเบือน
ครับ
อ่า
ซึ่งในตอนที่ประชุมของ น้องๆที่อยู่ในสนามข่าวเนี่ย
ครับ
ผมก็ตั้งคำถามตรงๆว่าน้องที่ไปทำข่าวในสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ย
อืม อืม
ต้องนิยามตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
คุณไปที่ชุมนุมหรือไปในที่ขัดแย้งเนี่ยคุณไปในสถานะอะไร
อืม อืม
หนึ่งคุณไปในสถานะผู้นำการชุมนุม
ครับ ครับ
หรือเป็นมวลชนของการชุมนุม
อ่ะ
หรือเป็นสื่อไปรายงานเหตุการณ์
ครับอืม
ถ้าคุณนิยามตัวคุณเองได้คุณก็จะชัดกับตัวคุณเอง
อ่าฮะ
นะครับเราก็พยายามจะอธิบาย
ครับอืม
หรือแม้แต่น้องนักข่าวสำนักข่าวประชาไทยโดนควบคุมตัว
อืมอืม ครับ
เราก็ประสานงานกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ฮะ
ว่านี่เขาคือนักข่าวนะ
อืม
ก็เป็นนักข่าวนะมีปลอกแขนปลอกแขนเราคืออะไร
ครับ
เพราะเราถือว่าการทำแบบนี้ไม่ถูก
อืม อืม
เขาไปถามว่าเขาจะรายงานได้ที่ไหนเพราะเจ้าที่ประกาศให้เขาออกจากนอกพื้นที่
ครับ
เขาก็ไปถามว่าเขาจะไปรายงานตรงไหนได้บ้าง
อืม
ปรากฏว่าโดนล็อกตัวเลย
อ๋อ
แล้วเอาเขาเรียกสายพลาสติกอะเขาเรียกสายเคเบิลอะไรผมเรียกไม่ถูก
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ล็อกแขนเขาเลยนะ
ครับ
แล้วใส่รถผู้ต้องขังอะ
อ๋อแทนที่จะเป็นกุญแจมือก็คือใช้อีกแบบหนึ่งเออ
ไปจน 2-3 ชั่วโมงอ่ะไม่ยอมปล่อยเขาลงจากรถเราก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ปทุมวันระดับผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะ
อ๋อ ครับอืม
เฮ้ยเขาเป็นนักข่าวเขามีนั่น
อืม
เจรจาต้าอ้วยกันจนถึง เกือบ2 ยามมั้งเขาเรียกเที่ยงคืนนะผมก็ติด 2 ยาม
อืม ครับ อ่า
ผลท้ายไปปล่อย ที่ตชด.บางตชด.ภาคหนึ่ง
โอ้โหครับ
อันนี้ผมก็ไปให้ข้อมูลนะกรรมาธิการเขาก็เชิญไปอีกผมก็ไปให้ข้อมูล
เออ ครับ อืม
1 2 3 4 5แบบเนี้ย
อ่าฮะ
กรรมาธิการสรุปยังไงผมไม่รู้เพราะผมไม่สามารถสรุปได้
ครับ อืม
ก็คืออยากจะบอกว่าเราทำหน้าที่ของเรา
อืม
แล้วก็คือการนำเสนอข่าวเนี่ย
อืม
เราคงเสนอแบบถูกใจทุกฝั่งทุกฝ่ายไม่ได้หรอก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูข้อเท็จจริงด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะพอใครเสนอข่าวไม่ถูกใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
อืม
แล้วไปแซงชั่นเขาไปกดดันเขาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่ารัก
อืม ครับ
มันไม่น่ารัก
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าข้อเท็จจริงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
มันก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่ง
ณขณะหนึ่งอ่า
ณขณะที่มันเกิดขึ้นเอาอย่างกรณีเนี่ย
ใช่
กรณีเรื่องที่กราดยิงกันเนี่ย
ครับ อืม
พอเกิดเหตุการณ์ยิงขึ้นทุกคนยังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อ่าฮะ
ไทยรัฐอยู่ใกล้ชิดข้อมูล
ครับ
ไทยรัฐก็บอกว่ามันเป็นการทะเลาะกันเอง
อือฮึ
ปรากฏว่าอยู่ดีๆพอสักแป๊บหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าน้องที่รายงานข่าว
ครับ
ออกมาแถลงขอโทษทำให้ป๊อปอัพขึ้นแถลงขอโทษ
อืม อ่า ครับ อือฮึ
ณวันนี้ ข้อตรวจสอบของเจ้าที่ตำรวจก็ออกมาชัดเจนแล้วเป็นความขัดแย้งของกาดเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ อือฮึอืม
แล้วจะทำยังไงอะ
ครับ
หรือมีกรณีผลักนักข่าว
อืม
ไทยรัฐที่ไปถ่ายภาพนั้นอยู่
ครับ อือฮึ เออ
ก็เห็นผมก็เห็นโต้เถียงกันอยู่
อ่าฮะ
ว่าผมไม่ได้ผลักพี่ลงไปล้มนะครับผมผลักพี่ลงไปยืนผมเปิดหน้าโอ้ผมคิดว่ามัน
อืม
ถามว่าแบบเนี้ยมองว่าคุณคุกคามสื่อได้ไหม
ครับ
แต่เวลาสื่อนำเสนอข้อเท็จจริงของข่าวพวกคุณบอกว่าเราคุกคาม
อืม
ของคุณ
ครับ บางทีเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นการกระทบกระทั่งในสนามข่าว
ครับ
ในแง่ของการชุมนุมของมวลชนจำนวนมากอ่ะมันก็ต้องมีอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
อ่าฮะ
ผมคิดว่าแกนนำเนี่ยหรือหัวหน้าการเนี่ย
ครับ เออ
ที่ประกาศรับสมัครการอะไรกันเนี่ยหรือคนที่ดูแลอะไรเนี่ยต้องทำความเข้าใจกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ อืม และต้องบริหารจัดการด้วย
ต้องบริหารจัดการให้ได้
จะบอกว่าเอ้ยเป็นมวลชนที่มาด้วยความสมัครใจไม่ได้มีใครไปบังคับขู่เข็นหรือไม่ต้องมีการจัดการมันไม่ได้
คือ มันมีเรื่องหนึ่ง
ครับ
ตอนกปปส.ชุมนุมเนี่ยผมคงพูดได้แล้วล่ะเพราะมันผ่านมาแล้ว
ครับ อ่าฮะ
คุณสุเทพแกคงจะเข้าใจแล้ว
อืม
ก็คือว่ากรณีที่กาด
ครับ
ล็อกนักข่าว
อ่าฮะ
นะครับกาดล็อกนักข่าวแล้วก็มีปะทะ กับนักข่าวกันเยอะมาก
อือฮึ
ผมก็ได้รับมอบหมายจากเพื่อนร่วมวิชาชีพให้ประสานงาน
ครับ
ผมก็ประสานผ่านคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์
ครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยทางกปปส.ก็บอกว่าองค์ตัวแทนวิชาชีพสื่อมีอะไรประสานผ่านคุณเอกนัฏ
อ่า ครับ
ก็ประสานไปก็นัดเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะก็นั่งคุยกันเลย
อ่าฮะ ครับ
ตัวแทนกองวิชาชีพสื่อก็ไปกันครบอ่ะ
อืมฮะ
นะครับทางนั้นก็คุณสุเทพก็มา
อืม
ใครก็มา
ครับ
ก็มีคำหนึ่งคุณสุเทพพูดแล้ว พวกเราก็อึ้งนะ
อืม
คุณสุเทพบอกผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครมันเป็นกาดมั่ง
ครับ
ร้อยพ่อพันแม่มา
อืม
ผมก็
อืม
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ครับ อืม
ผมคุมไม่ได้หรอก
ครับ
ผมก็บอกเอ้ย
อืม
ถ้าท่านคุมไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องจัดชุมนุมครับ
อ่า เออ
คือตอนนั้นเราพูดด้วยสำนึกของเราเอ้ยถ้าคุณท่านคุมไม่ได้ท่านก็ไม่ต้องจัดการชุมนุม
ครับ เออ
ทุกคนก็เอ๋ย
ครับ
ผมก็ยืนยันว่าผมยืนยันแบบนั้นจริงๆว่าถ้า
อืม ครับ
ไม่ได้ก็ไม่ต้องจัดการชุมนุม
อือฮึ
คือ
เออ
มันต้องอธิบาย
คุณต้องรับผิดชอบ
กับกลุ่มผู้ชุมนุมให้ได้ว่าเฮ้ยเจตจำนงของมันคืออะไร
อืม ครับ
ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเหมือนกับที่ผมบอกต้องแสดงเหตุผล
เออ ครับอืม
ใช่ไหมฮะเหตุผล 1 2 3ข้อที่1คืออะไรข้อที่2คืออะไรเอาข้อที่1ข้อที่2เนี่ย
อ่าฮะ อืม
เอาล่ะ ละไว้เพราะว่า
ครับ
ในกลุ่มที่เห็นต่างจากการชุมนุมเขาก็บอก
อืม
การเมืองผมไม่ว่า
ครับ
แต่เรื่องสถาบัน
อืม
คุณต้องอธิบายให้ได้
อ่าฮะ
หมายถึงอธิบายทำความเข้าใจว่าคุณปฏิรูปไม่ใช่ล้มไม่ใช่ล้ม
ครับ อ่า ครับ
แล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณ
อืม
ผมบอกนะจะเป็นประโยชน์แล้วก็ สื่อเนี่ยทำความเข้าใจเถอะ
อืม
นะครับว่าเขาทำหน้าที่ของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็เสนอข้อเท็จจริงในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อ่า
ใช่ไหมฮะถ้าบอกว่ามันมีกรณีศึกษาอยู่อันหนึ่งคุณศักดิ์ใจแล้วก็ท่านผู้ชม
ครับ อืม
ผมไม่รู้ใครคิดยังไงนะแต่ผมเสนอข้อมุมมองกรณีของเนชั่นที่ผ่านมา
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ที่บอกเอ้ยเขาไม่มีจริยธรรมเขาให้ร้ายป้ายสีกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม ครับ
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ
อืม
ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ถ้าเผื่อว่ากลุ่มคนที่เขาถูก กลุ่มผู้ชุมนุมบอกเขาให้ร้ายป้ายสีเนี่ย
ครับ
เขาไม่ฟังเขาเปิดรายการมาเขาด่าอย่างเดียว
อืม
ด่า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 
อ่าฮะ
อันนี้มันเข้าข่าย
ครับ อืม
คุณให้เสนอข่าวอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าสู้เขาบอกเอาคำปราศัย
อืม
ของแกนนำมาใช้มาเปิดเลย
มาใช้ด้วย ครับ
แล้วก็อธิบายว่าอันนี้มันไม่ใช่นะ
อืม
อันนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
อืม อืม
มองในมิติหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาก็เสนอสองทาง
อ่า
คือแล้วเสนอของพวกคุณก่อนด้วย
ครับอืม
ไม่ใช่เสนอไม่ใช่ว่าด่าก่อนแล้วมาเสนอทีหลังนะ
ครับอืม
คือถามว่าเอ้นี่เป็นการแบบมาให้ร้ายหรือเปล่า ก็สิ่งที่มันพูดเป็นแบบนี้ไง
อืม
หินของมันก็คือข้อเสนอของพวกคุณหรือคำปราศัยของพวกคุณคือแบบนี้แต่เขาก็เสนอมุมมองที่เห็นต่าง
ครับ อืม แต่บางทีเนี่ยในแง่ในมิติของชั่วโมงข่าวเนี่ยบางทีคนที่รายงานข่าวหรือเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยก็ไม่ควรที่จะใส่ ความคิดเห็นหรือทัศนคติส่วนตัวลงไปจนเกินความพอดี
อันนี้ใช่แต่ต้องผมรู้บอกว่า
อ่าฮะ
มันต้องมองกันมุมมิติแบบนี้ไงแต่ผมไม่ได้มองว่าเนชั่นผิดหรือถูกไงแต่ว่าถ้าจะมองว่าเอ้ยต้องมองในมิติแบบนี้ด้วย
ครับ อ่าฮะ ครับอืม ครับเออ
ไม่ใช่จะเอาแบบที่ ฉันอยากได้อย่างเดียว
เออ ครับ
ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกเอ้าทำไมสื่อ
เออ
สมมุติว่าเรื่องของข้อที่3นะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็พอปรากฏว่าในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ต้องการปฏิรูป
ครับ อืม
นะครับมามองว่าสื่อกระแสหลักอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เสนอข่าวงู้นนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และอีกฝ่ายหนึ่งมาอีกอ่ะ
อ่า ครับ
มันก็ต้องมีพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายคือต้องเข้าใจว่าถ้าเราเรียกร้องว่าสื่อคือ
เออ อืม
ผมเห็นตอนนี้ยกเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชนเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับคำว่าประชาชนเนี่ยมันทุกฝ่าย
ครับใช่
ต้อง เข้าใจในส่วนที่เห็นต่างจากพวกเราพวกเราพวกคุณด้วย
อ่า ครับ
ใช่ไหม เนี่ยแหละผมฝากไว้อย่างเงี้ยคือ
อ่ะ ครับ
ผมคิดว่าบางทีการเข้าไปกดดันไปแซงชั่นอะไรไปเรื่อยเนี่ย
อืม
มันจะเป็นมุมแรงกลับมา
ครับอืม
นะฮะ
ใช่ใช่
เพราะว่า สังคมเรารณรงค์มาตลอดเรื่องของสื่อกระแสหลักสื่อรองสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันน่าความน่าเชื่อถือหรือ ความที่จะให้บทบาทน้ำหนักมันอยู่ตรงไหน
อ่า